สวัสดีครับผมจะเล่นโหมด normal แล้วกัน โหมด normal โหมด normal นี่โหมด normal ช่างกะหรือเอ้าลืมปรับปุ่มตายแล้วตายแล้วแพ้แน่เลย เอา ก็นี่ไงปรับแล้ว โอเคมาเอาจริงแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว โอเคเราคือเราก็ปิด เอาค้างค้าง เริ่มใหม่ดีกว่า ค้างค้างค้าง ค้างค้างค้างอยู่ ค้างมาอ้าว เด้งเลยเหรอเนี่ย กดเริ่มใหม่ก็เด้งเลย เออชอบมารบกวนเพลง เพลงหรือเพลง ที่นี่เหมือนน้องดู มา ได้เวลาเอาจริงมาเอาจริงแล้วไม่พูดทำเพลง เฮ้ยอย่าดังนะเฮ้ย ค้างอีกแล้ว ค้างบ่อยจังวะ มันจะกดไม่ติดอ่ะ อ๋อ ห้ามชาร์จแบตอ่ะ เฮ้ย ยากขึ้นดิ เฮ้ย ยุงยุงกัด เดี๋ยวจริงกดค้างทำไมวะ ชาร์จแบตอยู่เหรอ ว่าทำไมผมไม่แพ้กับวิตตี้ ค้างนี่เอง เออ มาเอาจริงแล้วมา ลงล่าง อ๋อ รู้ว่ามันตรงนี้ไม่ได้ ให้ดูเพลงข้างล่างครับ ตรงนี้ครับ มันจะไม่ชื่อว่าเมนนี่นะถึงมันก็เลยเล่นได้เพลงเดียว แล้วมีสองเพลงถึงเพลงที่สามก็เล่นไม่ได้ ไอ้ฟูฮันนี่จะเล่นได้ไหมอ่ะ ลองเล่นดิ ระวังหลุด ฟูฮันนี่เล่นไว้น่าจะเล่นไม่ได้เพราะมีชื่อเพลง นั่นไงมาแล้ว ต้องทำไงดีวะ แก้ก่อนแล้วกัน โอเควิธีแก้คือเล่นเพลงเรียกโหมด hard โอเค ต้องเล่นเพลงเรียกโหมด hard แล้วผมก็ได้ไปปรับปรุงมาแล้ว มีโหมด hard อ๋อ มันน่าจะง่ายนะเฮีย โอเคไปไปกันเลยรอ รอมันโหลด มาแล้วนี่ผมไม่ได้ไปปรับปรุงมาแล้วเห็นไหม มันขึ้นมาข้างบนหมดเลย ทีมก็เล่นโหมด hard ด้วยผิดศูนย์ตัวอยู่ที่ครับ คะแนนศูนย์เลือดห้าสิบไปเนี่ยเพิ่งรู้ เอาค้างอีกแล้ว เอาค้าง โอ้โหค้าง ค้างเยอะเลย เพลงแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ไง หมดห้าก็ไม่เท่าไหร่แต่เพลงสองหมดห้านี่โอ้โหไม่ต้องพูด หมดน้ำมันก็ยากนะ เออมันก็ง่าย อ่ะตอนนี้ผม ไปเล่นมาตาบิวิจิเกีย เป็นตรงที่ผมเล่น บนน้ำมันนั่น ง่ายมาก ที่จะไม่ต้องกดอะไรเลย อันนี้คือผมต้องใช้สมาธิแล้วห้ามพูดมาก มอสทิกกี้จะพูดมากไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าลูกศรมันเยอะโอเค เป็นต่อไปเราเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราก็มากดเริ่มใหม่เลย โอโอเคนะผมก็จะมาเล่นอีกสองสองตาสองตาอะไรล่ะ ตายแล้ว เล่นอย่างนี้มันได้เรื่องไหมวะ ต้องเด้งเข้าเกมไปมาเปลืองเบ็ดไหมนะ โอเคอ๋อเล่นมีฟรีเพย์ทำไมงงง่วจังวะ เออมาฟรีเพย์เล่นมีฟรีเพย์ เราจะกลับมาล้างแค้นมัน มีหลายคนมาให้ผมเล่นมดไร้ศรัทธาครับ มดสมาคมผู้รู้ความจริงให้ไร้ศรัทธา
อันนี้ที่อยากรู้นะมีผืนชาตินี่แม่ง
มันน่าจะโหดจริงๆนะ ไอ้ไร้ศรัทธานี่ โหดมากเห็นผมไปเลยมา ผมเคยไปเลยนะ ผมเคยเห็นอยู่บนเฮิร์ตโอเคมา มาเอาจริงแล้วมาผมจะไม่พูดมากเพราะว่า มอสทิกกี้ห้ามพูดเลยแหละ คือลูกศรมันเยอะมากเยอะโคตรโคตรอะมา เห็นผมเงียบก็คือผมจะสมาธินั่นเอง โอเคแค่นี้ก็เงียบแล้ว แล้วผมก็เล่นหมดในฟรีเพย์ไม่ได้มันต้องมาเล่นตรงนี้เองอะ เหมือนฮาร์ดนะเอ๊ะ มันต้องเล่นในหมดนี้ก็ พอจบปุ๊บเด้งออกผมก็ต้องเข้าเกมใหม่เล่นใหม่ก็ มันจะเปลืองแบตมากเพราะว่าแบตตอนนี้เหลือเก้ามีสิบเอ็ด ไม่ใช่ ตาผิด เอากะเอา ค้างอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยนี่นี่คือปุ่มโกง โอเคห้ามพูดมากแล้ว มือจะพังแล้วเนี่ย โอเคเนี่ยในที่สุดก็จบมือพังแล้วออกออกก่อน เข้าเกมใหม่ เย่มือจะพังแล้วเย่ ไป โคตรปวดมือเลย มดทิกกี้หมดฮะปวดมือทุกครั้งเลยที่เล่น อาสมมติโอเคคราวนี้คือผมจะไม่พูดเลยสักครั้ง ผมไม่พูดแม้แต่อะไรอาสอนนี่อะไรไม่พูดความยากอะไรเลยไม่พูดโอเคมาเริ่มตรงนี้นะหนึ่ง สองสาม เฮ้ยเฮ้ยมันที่ผิดสองตัว ผิดสองตัวเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูด
เอาใช่ไหม
เมื่อกี้ผมแค่ดู เมื่อกี้มันอาจจะมีเสียงดัง